สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องสาวบ้านดงคนกาฬสินธุ์เนาะค่ะเนาะ มาอีกแล้วค่ะมื้อนี้พามาทำกับข้าวอีกแล้วค่ะเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สิมาแบบผัดค่ะ มื้อนี้สิมาในเมนูผัดค่ะ แกง หมูผัดพริกแกงมื้อนี้กินข้าวเจ้าจ้า มื้อนี้เมนูข้าวเจ้าเนาะค่ะข้าวสวยเฮาเนาะ อันนี้ก็จะเป็นผักเฮาค่ะ ที่เฮาเตรียมไว้เนาะค่ะ มีกระชายมีพริกแดงแล้วก็ถั่วแล้วก็ใบบักกูดจ้ะ อันนี้หมูของเฮาค่ะเดี๋ยวเฮามาผัดหมูต่อเลยค่ะ ค่ะหมูเฮาสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ หมูสุกแล้ว ใส่ใบบักกูดลงไปเลยค่ะ แล้วก็บักถั่วค่ะ บักถั่ว ถั่วฝักยาวเนาะค่ะ กระชาย แล้วก็พริกแดงค่ะ อืมหอมแล้วค่ะพี่น้องใส่ผักลงไปหอมแล้ว เดี๋ยวเรามาปรุงกันเลยค่ะ น้ำมันหอย ซอสปรุงรสของเราเนาะค่ะ ใส่เกลือค่ะ ชูรสค่ะ ชูรส น้ำตาลค่ะ รสดีค่ะ อืมสีเป็นแต่แซ่บบ่ค่ะพี่น้อง สีเป็นแต่แซ่บบ่ค่ะ แบบยั่วเลยค่ะ มาเด้อค่ะ มาเด้อพี่น้อง สุผู้สุคนมากินนำกันค่ะ เติมน้ำจักหน่อยค่ะ มักแบบน้ำแฉะๆเนาะค่ะ จะได้มีน้ำราดข้าวเนาะค่ะ ใส่น้ำไปน้ำ นี่ค่ะก็สิมีน้ำอวดตัวน้อยๆ นี่ละค่ะ เมนูเฮามื้อนี้ ผัดพริกแกงหมูจ้า เสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันเลยค่ะ ชิมเลยค่ะ มันนัวจักหน่อยนะคะ ใส่น้ำตาลไปอีกพอดีเลยบัด แซ่บแล้วค่ะพี่น้อง มาเด้อ มากินนำกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันอีกที่ตอน ใส่จานเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันตอน รับประทานเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องสาวบ้านดงเนาะค่ะ นี่ค่ะ เมนูที่เราเฮ็ดเสร็จแล้วเนาะค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย หมูผัดพริกแกงค่ะ มีไข่ดาวพร้อมค่ะพี่น้องปึ๊บ หืมเป็นแต่แซ่บบ่ค่ะ หมูผัดพริกแกงไข่ดาวกินเบิดบ่น้อบัดนี้คือตักข้าวหลายแท้ เด้อพี่น้องกินข้าวแลงนำกันค่ะ มื้อนี้เป็นเมนูข้าวเจ้าเนาะค่ะข้าวสวย อืม ทั้งแซ่บทั้งหอมค่ะ อืม ยั่วๆค่ะ ไข่ดาว หมู อืม มาแซ่บนำกันค่ะพี่น้อง อืม ทางกุนทางฝนตกโอ้ทางกรุงเทพฝนตกสองมื้อแล้วเด้อค่ะเมื่อวานก็ตก ตกก็ตกถืกมื้อถืกเวลาเลิกงานพอดี เลิกงานสี่โมงปุ๊บมืดฝนตกมาโลด อืม ฝนก็ฮู้จักความฮู้จักความ ไปขี่รถตากฝนล่ะค่ะกลับบ้าน ทางอื่นฝนตกบ่น้อค่ะ ผู้ใดสนใจผัดหมูผัดพริกแกงก็ ไปจัดเบิ่งเด้อค่ะ ใส่เครื่องหลายก็แซ่บค่ะ บ่หวงเครื่องใส่เครื่องปรุงหลายๆ อืม ใบมะกรูดค่ะ ใบมะกรูดอืมหอมหอม ไข่ดาวยั่วยั่ว อืม หอม ค่ะ คลิปนี้ก็หลายนาทีแล้วเนาะค่ะ ได้เวลาลงแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวมื้อหน้ามาพ้อกันใหม่เนาะค่ะ คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ สาวบ้านดงคนกาฬสินธุ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ